เอ้าใส่แล้วพัด
กินสมพี่น้อง
เพื่อออกทัน
เมืองแจวเกลือ แม่น้องคิงเห็ด
ใส่ใส่หมูต้มมาแล้ว
มาเล่นน้ำแม่น้องคิงเด้อมื้อนี้พี่น้องกินสมมะม่วงจ้า
ขึ้นมือ
กินสมพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง มาเล่นเนอร์ล่ะอีกแล้วพี่น้องเออล่ะก็เห็ดส้มให้กินชุดก่อนนะมาต้มอึ่งเนาะ ชุดนี้หมักส้มชุดนี้
มักกินนะเอามีหยัง ก็มีแต่กินให้พี่ให้น้องเบิ่งแล้วเฮ็ดอีหยังซะ
เจ็บหัวเนี่ยพี่น้องก็เลยบ่ บ่ได้ลงคลิป
แม่นบ่ อือ มามาพี่น้องแม่มอนกำลังสิเมื่อเมื่อกี้นี่พอดีพ่อกันมาทางอ้วนกันมาอีก
เสื้อสีแดงคือประมอนโอนว่ะ
เออ อ้วนกันมาอีกกำลังจะขึ้นเมื่อเฮือน มาสบายดีพี่น้องมากินสมเน้อแซ่บๆ มะม่วงมัน
อืมเพชรอะไรหมักเม็ดหมักเพชรเนี่ยชมเราว่าอันนี้
เออใส่เพชรเพิ่นใส่หลาย เพชรเดี๋ยวเพิ่นเฮ็ดแจ่วกินกุ้งกับเพชร
กดซ่าเลยเจ็บหูก็จะดับไฟ
เจ้ามาทางเพชรเนี่ย
นั่นเขา
อยากได้ลูกเพชรแบบนี้เนาะโอน เอาไปตำจะจักชามที่มากกับเพชร
เอาเพชรเพชรเพิ่นใส่จักมากไอ้
ที่ห้ามากเนาะ
คุณ สี่ห้าหมาก เพชรแบบนี้ใส่ช่องหมากกับพ่อ
อืม
มังบวบเป็นบ่มังบวบ
จักบ่ได้เปิดเบิ่ง ยอดมันสับลาบอยู่ เดี๋ยวมันสิแก้ป้าเลย เห็ดนู่นเห็ดนี่
ป้าเสียบคอ
จะซื้อห้านแดงเพชรให้บอกคนแน่
นั่น จะตื่นเนี่ยนายตื่น
ห่านเท่าตื้อเด้มันขายน้ำมันบ้านเฮานี่ห่านสุดขายนี่
ห้าน
ตัวขายน้ำมันเลย
เด็กกระโดด กระคุ้มอยู่ได้หาฟันก็ <laughs> ใส่ลายบ่ได้มันเผ็ด
เออ
ห่านตัวสุดเด้บ้านนี่เลยห่านขายน้ำมันนั่นน้ำมันปั่นนะ
เออออกไปนี่ตัวหนาเขาเลยโอน
สบายดีพี่น้องกินชมกันนะจ้า
ออก
ตัวนาไม่ได้มาดนะนะ
อ่าอ่า
คุณเจ้าก็เป็นหนังผังเดียวกันบ่
เอ้า จักนั้นเด้อแล้วเนาะของไป ปูทำนี่กะนั่งทำนี่เนาะอืม มันคัน
เอ้าบัดนี้
น้ำกันกินตีนอยู่นี่ฮะ ผมมัน น้ำห้อนเลยเนี่ย
เป็นไง
น้ำกันกินตีน อืม ลงกับน้ำ
ออกไหม
อยู่กับน้ำเนาะ
น้ำมัน
อืม
น้ำมันออกไหมออกไหม
ค่ะ
อืม
อืม
กินส้มไอ้เคย
อืม ผักอะไรเว้ย
อืม ไทยน้อยหนึ่งกับคุ้มนะ
ตำข้าวปุ้นตำบักหุ่งด้วยเนาะ
อืม
เออเพชรอันนี้ค่ะกินแล้วตำข้าวปุ้นตำมะฮุง
อืมผักอะไรวะจี๊ดจ๊าดเลย
อืมแจ่วกุ้งมึงลองชิมกว่ากุ้งก็ยังเหลืออยู่ฮะ
อืม
<laughs>
ย่างเรือบ่คงฮะ
เออยังสี่หาเตา
เอาไว้กินจ้า จุ่มเฮาได้กินดุอยู่
อืม เป็นจังไดช่วงบ่
อยากกินหอยแครงก็บ่มีหอยแครงเป็นตลาดสวรรค์บ่มีหอยแครงมีแต่หอยคาง
ช่วงบ่ช่วงบ่
หอยคางเลยบ่ใช่บ่ใหญ่ ปลาก็ละลาย ปลาเพียนะตัวใหญ่บ่ใหญ่สำคัญปลา
ปลาเพีย
ลาบสาดีเนาะ
เขาเห็นปลาใน
ปลาน้ำคลองนะถือเบ็ดนะ
เออปลาน้ำคลองเนี่ยขึ้นแล้ว
อืม
เออ
นับมาพี่แม่จอง
อืม
อืม
เผ็ดเผ็ดเผ็ด
แม่เห็นว่า เห็นแม่โง่ไม่แม่ลืมยังอีกแล้วเนาะบ่ได้เห็นได้หลุดสุดจังว่าล่ะ <laughs> ต้นม่วงบังแล้ว
อ้าวพอดีค่อยออกพอเราห่างกับพอดีเพิ่นบีบแกให้เป๊กๆเพิ่นเอิ้นใส่
อืม อืม อืม
อ้าวไผเขาว่า
อืม
ไปกลับไปอีกว่ากลับก็กลับได้ปะ
จอดเก็บมังแนวก็สั่นกับโบเจอแล้วซ้ำ
เก็บบักแงวว่ะ
พอดีค่อยขึ้นไปจะลงมาเลยสิ
อืมอลีโนอ้นบ่พ่อ
อืม บักแงวน่ะมีคนหนึ่งขึ้นไปบักกินเอาแม่กลางคืน
บ่พ่อกันเขาจอดเก็บมังแงวแท้จังได้กับบ่พ่อมันสิแบบ
มันบังเลย
จอดจึกกับพอดีแบบ
อืม
เสียงรถไฟว่าแน่มึงเหมือนเจ้า
อืม
อืม อืมแซ่บอยู่ เนาะต้มน้ำร้อนกินอะไรขึ้นมาจะให้จะหน้าก็ต้มน้ำร้อนแช่รถ มันบ่ได้นอน
ยานวดอะไรเขาทามันดีเนี่ยสำคัญ
ใช้ยานวดมันบ่มี
เวลาสินอนนะ
ใช้ยานวด
นะมีอะไรอยู่เฮือนผม
อืมยานวดแบบไหนดิ ยาเคี้ยวนะมันถึก
เอายาเขียวนะยาเขียวสีขาวสีอะไร
มันบ่ได้ถึกแม่มันแห้งฮ้อน
มัน
เขาเป็นน้ำมันมวยนะเออใครอยู่หลอดน้ำมันน่ะเป็นน้ำมันน่ะแม่
ชาน้ำคันน่ะ จังแหละข่อยคันตีนข่อยเอาแต่นั่นทาไปยังเศร้า
มันบ่ถึก
เจ้าว่าว่ายาเขียวเด้อแต่กี้
ฮะ มันบ่ได้ถึกครับตัวสีเหลืองน่ะถึกแม่ ยากลับคือกันกับตัวสีเขียวอยู่แต่ว่าสีสีเหลืองน่ะถึก แต่มันสิมีบนในตลาด มันกับชาวพันธุ์ผมบอกซะ ในหันกะอันนั้นเป็นสีเหลืองค่ะแม่
ครับอันนั้นก็เศร้าพันหมดแล้วเดี๋ยวนี้นะสีขาวสีเขียวนะเศร้าแล้วเดี๋ยวนี้
บ่ สีเหลืองหันเขาถือนั่นมัน
แพง วิกนะสามสิบพันนิดหน่อย จ้างผัดแพง
แพงยังกับแพง
อืมนั่นก็แพง
อืม
จะลาดเดี๋ยวนี้แพงหนึ่งสิบพันสิบเอ็ดพันสิบสอง
อืม
อืมอืมยาชาก็แพง
แล้วฮะ
แพง นั่นมัน
แก้ปอกแก้ปวดสิบพันแหละบ่มีละหาพัน
บ่ได้มี มีแต่หัวชิบขึ้นไปโลด
ขึ้นน้ำเงิน
อืม
เงินขึ้นกับของก็ขึ้น
ใช้ใช้ว่ามีมองคุณพวกเธอบ่มีมองบ่
นี่นะ
มีมองแล้วกัน
เฮ็ดเบ็ดเบ็ดเพียกหันเป็นบ่
มีเบ็ด เบ็ดเพีย
เฮ็ดเบ็ดเพียกนะเอาเหงื่อใส่นะเน่งดอนลงอะไรเฮ็ดเพื่อเคยเบ็ดเพียกเขาเฮ็ดกัน
เบ็ดไปช้างของผัวเธอนะ และเมื่อได้ผัวเธอสิมา
เห็นบ่อยู่ในแม่คลองนะเขาเฮ็ดเบ็ดเพียกเท่านั้น
เบ็ดสิทธิ์ก็คือสิกินเนาะ
เอาปอมใส่เลย
กิน
เออเดี๋ยวเขาเสร็จเบ็ดสิทธิ์อันไหนมาสิทธิ์เอา
แม่น้ำคลองเขาเฮ็ดเบ็ดเพียก
ชวนผัวเฮาก่อน
อืมมีดไปเธอมาเนี่ย ฮะโยนกินผักอะไรจงว่าอยากกินอะไรได้ อ่ะเดี๋ยวกินผักกระเทาะอืม
กินหยังสิบ่กินบ่คักกินหยังก็คักเบิด
เว้ย <laughs> เป็นไงอ่ะ
เบิ่งกินน่ะเป็นตาแซ่บเบิดเบิ่งเพิ่นกินนะขีบกินขีบหยังข่อย
อืม อืม
กินเขาคือกันกินหยังคือกันหมวยใส่หมวยใส่กินเฟิงกับปุ่นคือกัน
คักอยู่แล้ววนกิน
อืม คักแต่เพิ่นกินแหละ
แล้วคนกินเงี้ยเราไปจะแซ่บมาก <laughs> มีดลืมเดือลงมานะ เอาบีเอานั่นแหละจับไว้ให้อยู่เออ
โอ้
นี่ดิมันอยากให้กินบ่มันกระเด็นแหละบัดนี้ อ่ะ
อยากบ่เจ้าที่ก็ได้
น้ำหวานมาเผายังน้อยหวานมันกินมะม่วงมาหวาน นะ
สีมันเห็ดโอ้ยเนาะ
อืม พากันนั่งพากันอยู่จุ่มกันมองสะพานนะเบิดสี่โตก็รอเลยโอ้แต่เช้ากู มาถารอกินเด้
สะพานไทย
เด้สะพานเด้มองที่เพิ่นนั่งเอาดินฮะ
เออ เออเออ
แล้วตูบขึ้นมาเฮือนแล้วหายเพิ่นไหม
เฮ็ดเนาะ
อืม
มันมาแล้ว
มาแล้วมันก็มือ นักเทื่อมันนึกเออนักเทื่อมันจะเมื่อกลางคืนมันก็มือ
เอ้ยขึ้นมาบ้านเขาบ่ เออ
เมื่อกลางคืนแล้วก็มาแต่เช้าแต่หกโมงเช้า
โอ้มันลึงแล้วเนาะมันเลยขึ้นไปขึ้นมา
อืม เออยันรถอะไรเหยียบเพิ่น
อยาก อยากเมื่อก็ขึ้นเมื่ออยากมาก็มา
อืม อืม
เออ รู้จักละ
ทำทางนั้นให้มันก็นอนพี่ประมาณสามมื้อ
ไปกินบ่ได้เพชร
อืม
ปลาดุกบ่อยากบุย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 อยู่ค่ะ
ปลานั้น
ปานี้
ปลานิน เอาให้ปลาในเราไม่ง่ายสำหัวให้ แบบเบี้ยฮะ <laughs> มันปลาหยาแหละ อืมต้วมต้วมเนาะ ต้องมีมองแล้วก็ไล่
แน่เป็นไรน้องมึงไงพี่พอเห็น
จึงได้
ทำแผ่นแป้นเลยคุณ
อืม
ดองบักสูงเลยต้อมฟ้าโถวะ
ปลาทองเลย ไปคาถาจอบเอาอันเอาไฟผ้าช็อตอยู่เนี่ย
จะบ่ได้ไปหาเห็ดบ่
มันสิมีเวลาในใช้ไปก็โอ้ย
สัตว์หญ้าผัวไถนาเมียสัตว์หญ้าเก็บหญ้า
อืม
ตะกร้า แค่กระปูอีกแล้วเป็นวะ
อืม
น้ำตาลน้อยโพด
เฮ้ย ใส่บ่มักนัก เห็นดันหลาย ฟ้าอดมันก็กินผักแต่อด ว้า อืมกินไป มาชมเปรี้ยวอยู่กินแบบเมิดเถอะ
บ่ มันอันนี้แจ่วพี่มันเผ็ดโพด จนฮ้อนลงอัน
อืม
เจ็บ
ทุกคอ
เฮ็ดเจียว
หมักเป็ดกุ้มกล้า
ตำสองหมากกับพ่อเพชรนะใช้ตั้งสี่ห้าหมาก
ไปนี่นะที่แวะซื้อหันนะ
เออ
อยู่ถุงห้าพัน
ทงหาทงสิบพันวะค่ะหมกเพชรทงสิบพันได้นี่วะหมกพริก
ก็เขาติดเป็นขีดนะแม่เป็นขีดหาพันนะมันเป็นกำค่ะ
เออสิจะได้หาพันก็ขายให้หาพัน
อืม
สิบพันก็ขายสิบพันอยู่สนาเขาติดเอา
อืม
ฝากได้มาเพชรจินดาได้เนี่ย
อืม
เพชรแบบนี้เพชรขักอะไร
มาพิจูเปอร์ฮอตเลยเขาแตกได้เขาตากได้ได้ได้แห้งได้แดดดีได้นี่
ไปแล้วพี่น้องคลิปนี้
อ่ะบายพี่น้อง
มาเบิ่งคนย่างกินสมเนาะพี่น้อง
อ่า
ก็ซักพื้นกันเนี่ย
บาย
เผ็ดขนาดผู้เจียวเพิ่น